น้องหมิว ก็เขาก็เห็นว่าน้องหมิวน่ารัก แล้วก็ช่วยแม่ทำงาน แล้วก็สอบก็ได้ลำดับดีได้เกรดดี
อืม ใช่
ก็เลยมอบเป็นทุนการศึกษาให้น้องหมิวอีกนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ยุพานะคะ ขอบคุณพี่ยุ้ยนะแอดลอมจะเรียกพี่ยุ้ย
ค่ะ
ขอบคุณพี่ยุ้ยที่เมตตาน้องนะคะ
อืม
แล้วก็ ส่งเสริมให้เด็กได้ทำดีนะคะ ขอให้พี่ยุ้ยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่ะหนูขอบคุณป้ายุ้ยลูกเสียงดังๆ
ก็ ขอขอบคุณป้ายุ้ยด้วยนะคะ
พูดดังๆเลยลูก
ก็ขอให้ขอให้คุณชื่ออะไรนะ
ป้ายุ้ยป้ายุ้ย
ขอให้ป้ายุ้ยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่มีเรื่องร้ายนะอะไรนะคะ ขอบคุณนะ
อืม
เอ๊ะที่
คะ
ค่ะ
จริงไม่อยากให้สัญญาหรอก แต่อย่างน้อย
ตั้งใจเรียนนะคะ
ก็บอกสิว่าหนูจะยังไงนะ
ขอบคุณค่ะ หืม
หนูจะเป็นเด็กยังไงนะ อาจจะต่อไปอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ได้แต่ณตอนนี้มีความตั้งใจอยากจะเป็นแบบไหนนะทำตัวแบบไหนนะลูก
ก็คิดไว้ว่าอยากเป็นเด็กดีก็พอละค่ะ ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
อ๋ออันนี้น้องก็เป็นคนตอบตรงๆนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
FC บางทีน้องเขาพูดปากกับใจเขายังไงเขาจะพูดออกมาตรงๆนะคะบางครั้ง
ค่ะ
FC บางท่านเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้พูดอย่างนี้นะแต่จริงๆมาจากใจเขาเขายังแบบ
อืม
ยังปรับให้มันดูดีไม่ได้แต่นี่ก็ดีไปอย่างนึงค่ะ
อืม
FC นี่คือของดีของธรรมชาตินะคะ
อืม
เสียงใคร
มาเห็นงานเด้อเพิ่นว่า
มีเสียงแทรกนะมีคลื่นแทรกนะ FC เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวคลื่นจะแทรกไว้ก่อนนี้นะคะ
เดี๋ยว ตอนนี้หนู เดี๋ยวขอถามน้องนิดนึง ตอนนี้หนูได้อันดับที่เท่าไหร่นะ
ที่สองค่ะ
โอ้โห รอบหน้าก็ให้ได้ที่หนึ่งนะคะรอบนี้ได้ที่สองรอบหน้าก็ขอให้ได้ที่หนึ่งเด้อ
ค่ะ
แต่ขอ
เอาใจช่วยนะคะเรียนเก่งๆ
ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดก็พอได้ที่เท่าไหร่ก็นะ
ค่ะ
อืม
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นเด็กดีของแม่ของยายก็พอแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
น่า
ดีทุก
กล่าวอะไรกับป้า
รักมากเลย
คนเลยนะ
ลอมไหมสักหน่อย
นะคะ
อ๋อ
ป้าลอมเป็นสะพานบุญให้
กล่าวป้าลอมหน่อยป้าลอมขอบคุณป้าลอมหรือยัง
ฟังนะ ไม่ใช่ป้าจะอยากได้หน้าอะไรหรอก
อืม อืม
แต่อยากจะบอกหนูว่า FC ไม่ว่านะคะ ที่บอกน้องก็ตรงนี้ อยากให้หนูรู้จักขอบคุณคนที่เป็นสะพานบุญให้ พูดคำว่าขอบคุณค่ะ
ได้
ขอโทษค่ะ ให้ติดปาก นั่นแหละ
มีขึ้นแทรก
เสียงแทรกนะคะมีคลื่นมีวิทยุอีกคลื่นหนึ่งแทรก
<laughs> แล้วก็ เวลานั้นนะ
มีขึ้น
หนูต้องไหว้อย่างนี้ลูกเอามาบนนี้ไม่ใช่อยู่แค่ตรงนี้ไหว้ตรงนี้คือคนระดับเดียวกัน
อ้าว
อายุเท่ากันหรือว่าต่ำกว่า
คลื่นแทรกวิทยุ
หนูต้องเอามาตรงนี้ เอาไว้ตรงจมูกตรงนี้ก้มตรงนี้เข้าใจไหมลูกถึงจะน่ารัก เอาใหม่ดิ
หนึ่งสอง
ขอบคุณป้ายุ้ยดิ
ขอบคุณมากนะคะ
เอ อ สุดยอดนะแล้วขอบคุณคนเป็นสะพานบุญว่าไงนะ
แล้วก็ ขอบคุณป้าล้อมด้วยนะคะ
เออ ดีมากดีมากนะ
ขอบคุณพระรอง ที่เป็นสะพานบุญให้หน
ก็ถ้าหนูเป็นเด็กดี
ู
ถ้าหนูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ป้าลอมเชื่อมั่นว่า สิ่งดีๆ จะเข้ามาหาหนูอีกอยู่เรื่อยๆ จากคอมเมนต์ที่ป้าล้อมอ่าน เฉพาะในช่องของป้าล้อมนะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ FC เขาก็
อืม
จะดูเขาจะชมหนู เพราะว่าเขาดูกันแต่ละช่องอยู่แล้ว บางครั้งอันนี้เราพูดในฐานะที่เราเป็น
อืม
YouTube นะคะ FC
อืม
คือผู้ใหญ่แต่ละท่าน FC ใจดีแต่ละท่าน ไม่ใช่ว่าจะให้ อาจไม่ใช่เป็นทรัพย์สินเงินทอง แต่เขาก็จะไปติดตามช่องแม่หนู ดูช่องแม่หนูไม่ข้ามด่านนี่มันก็เป็นผลพวงมาทำให้เป็นสิ่งดีๆ
อืม
เข้ามาตัวหนูด้วย เข้ามาหาแม่หนูด้วย แต่ยายปล่อยเถอะไม่เป็นไรหรอกยายฮันนี่
ปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะ
ยายเขาดูแลตัวเองได้
เดี๋ยวคนขับรถผ่านเดี๋ยวเขาเก็บตก
หนูยังเด็กอยู่
น่าเดี๋ยวเขาเก็บตกอีกแล้วเห็นไหมรอเขาเก็บตก กลัวก็จะขับผ่านเลยไปสิ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็มีการสนุกสนานเฮฮากันไม่ว่านะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นการที่แบบ วิชาการมากก็คือ มีการบอกน้องเขาบ้างอะไรบ้างนะ FC ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ อย่าลืมไปติดตามปุ๊แม่น้องหมิว Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่ยุ้ยนี้คนเดียวกันใช่ไหมพี่รอมที่ให้ตัวเล็กนะ
ใช่ ปานกดต่อไปพี่หน่อย กด
พี่ละวันก็เป็นสะพานบุญให้น้องหมิวนะคะ FC นะคะ สุดยอดเมื่อวานก็เห็นนะ
หยุดหมดแล้วใช่ไหม
เมื่อวานก็เอา มาให้น้องด้วยเนาะเมื่อวานเห็นคลิปอยู่เห็นคลิปเขาปังอยู่ลอยมาเข้าไปดูอยู่ว่า พี่ล้อมเป็นสะพานบุญให้น้องหมิวเห็นอยู่ในศาลานะคะ
จ้ะ
ดีใจด้วยนะคะ
จ้ะ
อืม
โอเคค่ะลุงวาง
ก็เห็น รอมนะเขาเป็นสะพานบุญให้หลายๆคนนะน้องตองเอ่ย
ลุงวาง
น้องนาเดียเอ่ยอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกว่าเป็นสะพานบุญให้ตลอดให้เด็กหลายๆคนนะคะก็ดีใจด้วยนะคะผู้ใหญ่ช่องพี่ลาวันนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีช่องพี่ลาวัน
ลุงวาง
Channel ด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้พี่ลาวันมา
ค่ะ
ให้เด็กๆได้หลายๆคนรู้สึกว่าได้เกือบทุกคนแล้วนะคะที่ผ่านพี่ละวัน
นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ ที่ พี่เราก็เป็น
ใช่ไหม
นะคะเป็นสะพาน
เนาะตาม
อ๋อ
บุญที่ดี
ที่ยายดูช่อง
อยู่ที
มากๆเลยนะ
นะคะ
่ผู้ใหญ่ใจดีเขาดู
คะ นี่นะคะ
ใช่
ทุกๆช่องนะไม่ใช่แต่
ค่ะ
จะดูแต่ช่องพี่ลาวันหรอก
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็มา
เขา FC เนี่ย เขาจะดูทุกๆช่อง
สับมะละกอนะคะ ตำมะละกอกินตอนเที่ยงอีกนะคะสับมะละกอไว้เนาะ มามามาค่ะ FC ตำมะละกอสับมะละกอให้สาวปานนะคะเดี๋ยวสาวปานก็จะได้ตำมะละกอกิน
นี่ก็สะพานบุญใหญ่
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวให้สาวปานเนาะเดี๋ยวให้สาวปานไปตำ สับให้ก่อน เม็ดกระถินเราก็แกะเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ เราก็สับมะละกอนะคะรอตำกินเที่ยง อันนี้ก็ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว
ตัวนี้ออกหนู
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นั่น
ลุงจิมก็บอกให้เอาไปไว้ตรงโน้นอยู่ เสื้อผ้า
ใส่เพื่อนใส่สร้างมาวางไว้ข้างนอก เพราะหนูอยู่ข้างใน 3 นาที สามก็เอาเลยนะ คือบ่โต ต่อดอก
มาสับมะละกอพี่เอ้ย นี่สิ ให้สาวปานไปตำมากิน สู่กันกินหลายคน
ของใคร วันนี้ ปลากินข้าวแล้วป้ามาแต่งข้าวกิน ไหนเขาจะไปตำส้มตำก่อน คือมะกะหินอยู่ไหนที่แกะไว้น่ะ
เดี๋ยวหาอยู่ในตู้นี่
แว่นตาใคร
สำหรับคลิปนี้ก็โห มาไป สับมะละกออยู่ตรงนี้ก่อน เขาจะตำ ให้เรากินกันไม่ได้ตำเยอะ
คุณพลอย
คุณพลอย
เออลำแก้บนขอพร
ตำเยอะอยู่บ่ ตำเยอะมันกินบ่หมด
มันดีนี่
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำเมื่อกี้นี้เนาะได้ยินเสียงแทรกออกมาก็นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อเนาะอยู่ด้วยกันหลายคนมันก็แบบนี้แหละเนาะ โอ้บรรยากาศนะคะ ดีมากเลยนะคะ ป๊าดนี่แหละฝนหยุดตกแล้วก็มันก็แบบนี้แหละเนาะ ลมเย็นเย็นสบายนะคะข้าวออกรวงแล้วตอนนี้โอ้เนาะ มาดูสับมะละกอต่อนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสวัสดีค่ะ